สวัสดีครับ ก็อยู่กับ Mazda สาม นะครับอ่ารถพี่นศนะครับ พี่นศก็เป็นลูกค้าเก่าของร้านเรามานานมากนะครับ จะสังเกตเห็นว่าคันนี้จะมีกระจกฟ้าเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้พี่นศก็มาทำการเพิ่มระบบตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็ Kick Sensor นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันที่สี่ของร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญพี่นศครับ อ่า นี่ก็เพิ่ม Kick Sensor เข้าไปนะครับ อ่า โอเคครับ เตะปิดเลยครับ ตัวนี้จะเป็นระบบแบบ Soft Close นะครับ เวลาลงนะครับ มันจะค่อนข้าง smooth มากนะครับ นี่นะครับ อ่า นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะ อ่า สั่งจากรีโมทได้นะครับ อ่า กดเลยครับ กดปลดล็อกสามที อ่า ฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมา นี่นะครับ อ่า มีระบบกันหนีบด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่นศกด กดให้ผมหน่อย เดี๋ยวผม อ่า โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่มันกำลังทับผมแล้ว โอ้ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบกันหนีบ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มกดจากด้าน อ่า ด้านหลังอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ปุ่มเดิมก็ใช้ได้นะครับ ปุ่มด้านหน้านะครับ อ่า ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ มีไฟ เวลาเปิดไฟหรี่ก็จะมีไฟขึ้นมานะครับ กดค้างไว้ปุ๊บ อ่า ฝาท้ายก็จะทำการปิดนะครับ อ่า เตะเอียงๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเตะให้ดูนะ เอียงๆ นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ค่อนข้างใช้งานดีมากนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเตะได้ทั้งตรงๆเฉียงๆได้หมดเลยนะครับ จะเฉียงฝั่งไหนก็ได้ ขอให้มันเตะโดนก็พอ นะครับ อ่า ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ชุดนี้ก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ รวม Kick Sensor นะครับ อันนี้โฆษณาหน่อยครับ ออปชันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นกันมากนะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่ากระจกฟ้าตัดแสงกันน้ำเกาะนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Mazda แท้ Japan เลยนะครับ เดี๋ยวรบกวนขอกุญแจพี่โน้ตหน่อยครับ ตัวนี้มันก็จะฝังตัว บี เอส เอ็ม มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ที่กระจก จะมีไฟมาเลย นี่ครับ เห็นไหมฮะ อ่า โอเคครับผม ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม